ฉะเหตุ แมนยูไนเต็ด ฟอร์มตกหลุดโลก ช่วงต้นของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตอนนี้สุดยอดทีมจากเกาะอังกฤษ แพ้ไปแล้ว สี่ นัด จากที่ลงเล่น หก นัด รวมทุกรายการ ดาบิด เดเคอา นับเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีชื่อเสียงและประสบการณ์สูงในวงการฟุตบอลของโลก โดยเฉพาะในความสำเร็จที่เขาได้รับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลาที่เขาสู้ศึกในพรีเมียร์ลีก ข่าวเรื่องการไม่ต่อสัญญาของเขาสร้างความประหลาดใจในหมู่แฟนๆ และผู้ติดตามทั้งหลาย ล่าสุด สื่อเมืองผู้ดีอย่างเดอะซันได้ออกมาแฉว่าการที่นักเตะของปีศาจแดง หลายคนยังคงไม่พอใจ วิธีการปฏิบัติของสโมสรต่อ ดาบิด เดเคอา อดีตมือกาวอันดับหนึ่ง ที่ไม่ได้รับการต่อสัญญากับแมนยูไนเต็ด และต้องปิดฉากรัก สิบสอง ปี ไปแบบไร้ความหมาย นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ฟอร์มของปีศาจแดง หลุดไปถึงขั้น แพ้ สี่ นัด จาก หก เกม การคว้า อองเดร โอนาน่า ในฐานะผู้รักษาประตูใหม่ และการที่ใช้เท้าได้ดี ในตำแหน่งนี้ แสดงให้เห็นถึงการเน้นรูปแบบการเล่นที่ต้องการของนายใหญ่ยูไนเต็ด แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าการตัดสินใจปล่อย ดาบิด เดเคอา ไป เป็นเรื่องที่ยากและน่าเสียดาย เนื่องจากเขาได้มีส่วนร่วมในการสร้างความสำเร็จให้กับทีมมาอย่างยาวนาน